วิธีการทำกล้วยเชื่อมให้สีแดงสดสวยงามแบบนี้ ใครชอบกินกล้วยเชื่อมกันบ้างคะทำแบบง่ายๆ กล้วยไม่ฝาดแล้วก็เหนียวหนึบหนับ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ นำเกลือป่นผสมกับน้ำเปล่า บีบมะนาวลงไป1ซีกนะคะ เราผสมให้เข้ากันค่ะ จะทำให้กล้วยของเราไม่ดำนะคะ แล้วก็จะทำให้กล้วยที่เชื่อมออกมามีสีแดงสวยงามด้วยค่ะ ปุ้ยจะใช้เป็นกล้วยน้ำว้าสุกห่าม1หวีนะคะ ปุ้ยชอบทานกล้วยเชื่อมที่มีความหนึบๆแล้วก็ออกแข็งค่ะ ถ้าใครชอบแบบหนึบๆนุ่มๆ ให้ใช้กล้วยที่มีเปลือกสีเหลืองมากกว่านี้นะคะ จากนั้นก็นำกล้วยมาปอกเปลือกค่ะ ปุ้ยจะหั่นครึ่งลูกแบบนี้นะคะ เวลาเชื่อมออกมา เขาก็จะดูหน้าตาน่ากินค่ะ เสร็จแล้วก็นำกล้วยขึ้นให้สะเด็ดน้ำได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปทำขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ ไม่ต้องล้างน้ำเปล่าเพิ่มค่ะ เสร็จแล้วก็มาเชื่อมกล้วยกันเลยค่ะ เราจะใช้น้ำเปล่าทั้งหมด4ถ้วยตวงนะคะ วันนี้ปุ้ยจะใช้เป็นน้ำตาลทรายแบบไม่ขัดสี2ถ้วยตวงนะคะ หรือใครจะใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวก็ได้ แต่น้ำตาลทรายแบบไม่ขัดสีจะช่วยทำให้สีสวยค่ะ เติมน้ำตาลมะพร้าวลงไปอีก1ถ้วยตวง เกลือป่น1ช้อนชาค่ะ จากนั้นเราก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำตาลจะละลายนะคะ เคี่ยวจนน้ำตาลละลายหมดแล้ว เราก็จะใส่กล้วยที่เราหั่นไว้ลงไปเลยค่ะ จากนั้นลดลงเหลือไฟอ่อนนะคะ เคี่ยวต่อไปเรื่อยๆประมาณ2ชั่วโมง กล้วยก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงสวยแบบนี้เลยค่ะ เราก็จะได้กล้วยเชื่อมที่หนึบๆหนับๆอร่อย สีสันน่ากินแบบนี้เลยค่ะ ถ้าใครชอบทานกล้วยเชื่อมอย่าลืมเซฟเก็บไว้ทำตามกันนะคะ ทำง่ายอร่อยด้วยค่ะ